มาจ้ะมาพี่น้องจ๋า มื้อนี้หล่ากินตำซั่วปูม้าเผ็ดๆ นัวๆ ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ อยากแฮง พระเอกมิวสิกเพิ่นซื้อปูม้ามาค่ะ ใส่พอดีกินนะพี่น้องนะ เอา หนูใส่ช้อนส้อมกินบ่ถนัดดอก ใส่มือนี่ล่ะ เอา ซดน้ำก่อน บาดแรก เบิ่งน้ำแน่ สีตำแบบว่า อูรัวแฮง นัว มื้อนี้ตำรสเผ็ดหวานเปรี้ยวจ้ะ เผ็ดหวานเปรี้ยวแล้วก็นัว จริงๆ หล่าลวกข้าวปุ้นมาหลายกว่านี้เด้จ้ะ แต่ว่าหล่าย้านหล่ากินบ่หมด เส้นข้าวปุ้น เด้งแฮง เหนียวนุ่มค่ะ นี่ แบบนี้เลย น้ำตำที่เฮาปรุงมาค่ะ เข้าไปในเส้นข้าวปุ้น เข้าไปในเนื้อปูม้า แซ่บ นัว สุดยอด ถืกใจแฮง เนื้อปูก็นัวนัว เส้นข้าวปุ้น นัวแฮง เอา แซ่บ มันเกินคำว่าแซ่บ มันโพดโพ ตำใส่บักกอกนำจ้ะ เป็นบักกอก มองเส้น เด้ง แซ่บ ไว้ พี่น้องเอ้ย จัดนำกันเด้อค่ะเด้อ เนี่ย คำว่านัวนี่ มันมาอีหลี โอ้ย แซ่บพี่น้อง นี่ เอาโตส่ำนี้พี่น้อง มันค่อยพอกิน ใหญ่หลายมันก็สิเอาเข้าปากยาก ใสๆ ตำแบบเค็มๆ นัวๆ เผ็ดๆ เผ็ดเปรี้ยวหวาน เผ็ดหวานเปรี้ยวนัว แซ่บแฮงพี่น้อง จัดนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า